นี่ครับเอากุญแจมาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวมาเปิดกันดูมาเปิดดูนี่เลยครับ โอ้ว่าเป็นยังไงนะมาดูกันนะ รถยศจอดนานมาเปิดมาแล้วมันจะดูแล้วมันจะเป็นยังไงเรามาเปิดดูกัน สวยมากครับโอ้นี่ครับ โอ้ นี่ครับโอ้โหแข็งแข็งแน่นเลยครับแน่นเลยครับนี่แน่นเลย ดึงไม่ออกครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โห ยางติดแน่นมากครับนี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับแย้มออกมาแล้วครับโอ้โหดูข้างในนะสภาพข้างในนะโอ้โหดูกันมาดูกัน มาดูกันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหมาดูข้างในอันนี้นี่ นี่โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นเลยครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับโอ้โหดูสภาพ โอ้โหเจ้าหนูครับ เจ้าหนูมาเล่นงานแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มเลยครับนี่ นี่ครับ สภาพข้างในครับสภาพข้างใน โอ้โห นี่ครับสภาพข้างใน โอ้ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังให้ดูด้วยนะนี่สภาพ โอ้โหบ่อจะเป็นผ้าครับ เป็นบ่อผ้าครับโอ้โหเลยขึ้นราหมดเลย โอ้โหดูครับ ดูครับสภาพนี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับดูสภาพ จอดนานมากครับนะหลายปีเลยจนผ้าคลุมรถผ้าคลุมรถก็เสียแล้วก็เต็นท์ก็เสียเต็นท์ก็พังโอ้โหดูครับ หลายปีมากโอ้โหนี่ครับ สภาพ โอ้โหสภาพ ติดเบรกติดอะไรไว้อย่างดีนี่ครับ เป็นเกียร์กระปุกครับ เป็นเกียร์กระปุกมีแอร์มีอะไรเรียบร้อยนะ โอ้โหเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะโอเคนะ ไปเคลียร์พื้นที่ก่อน นะ เปิดกระโปรงหน้าอะไรได้เปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเนี่ยมาชมกันอีกทีต้องเคลียร์ก่อนครับนะเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดก่อนนะ เอาพวกนี้ออกให้หมดนะแล้วก็เปิดอีกทีนะโอเคครับนะ กุญแจมีพร้อมครับ นะ นี่กุญแจมันครับนี่ครับ นี่ครับ ไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็เรียบร้อยเลยนะ โอเคนะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยังอยู่ดีดียังอยู่ดีนะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ล้างเลยนะสะอาดแล้วครับนะโอเคครับนะเยี่ยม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 นะเยี่ยมมากนะเจ๋วเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะก็แวะมาชมได้นะ รถเก่าวะ นะ Honda City ครับนะ ปี1996ครับ ปี1996ครับ โอ้เยี่ยมเลยนะแล้วก็มาชมดูนะถ้าใครสนใจรถเก่าก็มาชมดูนะโอเคครับนะเยี่ยมเยี่ยม